ลักษณะผู้มีสายญาณพญาครุฑตอนที่หนึ่ง หนึ่ง บุคลิกเป็นคนมีอำนาจน่าเกรงขาม อยู่เฉยๆคนก็เกรง เหมือนมีรัศมีบางอย่างในตัว แม้แต่คนที่แก่กว่าก็ยังนับถือ สอง ไม่กลัวผีไม่กลัวสิ่งใด จิตใจอาจหาญ สาม เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต เกลียดคนขี้โกง ไม่ชอบคดโกงใคร ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบเช่นกัน สี่ เป็นผู้รักชาติรักแผ่นดินอย่างยิ่ง ห้า เป็นคนใจสู้ ใจเด็ด มีความเด็ดขาด คำไหนคำนั้น รักษาสัจจะมาก หก มีความอดทนสูง ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มีความเพียรพยายามไม่ท้อถอย เจ็ด มีจิตที่ไว ลางสังหรณ์แม่นยำ เจออะไรที่เกี่ยวกับองค์พญาครุฑมักรู้สึกผูกพัน แปด เมื่อเห็นภาพครุฑจะมีจิตใจฮึกเหิมมีพลัง ภาพครุฑจะให้พลังแก่ผู้นั้น เก้า ไม่ชอบประจบประแจงใคร และไม่ต้องการให้ใครมาประจบประแจงเลียแข้งเลียขา สิบ ชอบปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่ ถ้ามีใครโดนรังแก มักทนไม่ได้ ต้องเข้าไปช่วยเหลือ สิบเอ็ด มักเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ